คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมโกพับพับพับแพะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม เราก็จะมานำเสนอ นี่แน่ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ใช่ครับมันก็คือ กลุ่ม Lucky Time นั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่จะ เอาไว้แจ้งเวลา ของเกมแต่ละเกมนะครับนะ ก็จะมีคนก็มา แจ้งนะครับ อย่างเช่น ไหนนะ นี่ไงครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของ เมื่อวาน โอเคครับ ถ้ายังไงก็ถ้าเผื่อใคร ต้องการเข้าไปดูนะครับก็มีลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เกมที่เราจะมาเล่นก็จะเป็น เกมที่เราโปรดปรานครับนะ แม่สาว ผมรอนแม่สาว สาวโจรนี่แหละอ่ะ โอเคไปกันเลยครับเพื่อนครับ มาครับ เข้าหน้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ ก็มีทุนอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ มารุ้นมาดูกันครับว่า โกจะไปได้แค่ไหนนะครับ โอ้โหดอกแรกครับวายเชื่อม รอ scatter เมื่อกี้ เจ3ช่องครับ ขาดช่องหนึ่งครับเมื่อกี้นี่กระเป๋าเงิน3ใบครับเพื่อนครับ โอ้โหได้มาอีก4ก้อนครับเพื่อนครับวายเชื่อมต่อครับแต่ว่าโดนไม่มีครับผม ฮะ เอครับใส่ช่อง เจครับ คอนเซปต์เราก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับคือ จะได้น้อยได้มากเนี่ย มันก็คือได้นะ เราแบบไม่ควรจะไปแบบ คาดหวังมันมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามใช่ไหมเราก็แบบว่าหวังเล็กๆก็พอนะครับนะ หวังเล็กๆฮะ ได้เราก็เลิกครับ อย่าไปอยู่นานครับ เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ J ครับโอ้โหมาเรียงแถวสวยงาม Y เชื่อมต่อไม่ได้ครับผม อ่ะ K ต่อครับ Q ต่อครับ ได้ต่อครับ A ครับ ยังมีต่อครับ แป๊วเขินเลย <laughs> อ่าฮะ A ครับ อ่ะ A ครับ จริงๆเนี่ยคือเกมเนี่ยมันก็นะเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ตลอดเนี่ย จุดเด่นมันก็คือวายเชื่อมตรงกลางนะครับ คือจริงๆเราได้ดอกเน้นๆสักดอกนึงเราก็ ปังเลยเว้ยเฮีย ไม่ต้องอยู่แล้วอ่ะปังแล้วก็ไปเลยครับเพื่อนครับโอ้ย เจครับอ่าฮะ ไหนวะไหนวะ KJ KJ คุจิตคุจิต JK อ่ะโอ้โหเมื่อกี้เงินหลายก้อนเลยเพื่อนครับ คิวครับ คิว คิว เฮ้สี่ก้อน โฮโฮโฮ ฮัลโหล พริกอะไรเอ่ยมีห่างด้วยอุ้ย scatter มาพอดีเลยลูก ว้าว มาครับดอกนี้ วายเชื่อมครับได้ A มาครับ3ช่อง ต่อครับขอ J ครับโอ้โหได้ K แทนก็ยังดีครับ ฮึด ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ วายเชื่อมครับK ต่อครับโอ้โห ขอวายเชื่อมตรงกลาง เดา วายเชื่อมครับอ่าฮ่ามาตามคำขอครับ300ครับดอกนี้ครับโอ้โห A ครับ PA ไหมโอ้โหได้ JK แทนครับ โอ้โห อ้ายสะใจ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  ไปครับอีกต่อหนึ่งครับ ไปอีกครับ ไปเชื่อมครับอ่าฮะได้เจมครับเบาๆโอ้โห200ครับดอกนี้ครับเพื่อนครับ อุ้ย ฮัลโหล สุดยอดจริงๆไปเบยอีกหนึ่งดอกครับ โอเค 1,137 บาทครับเพื่อนครับทุนเรา1,000นะตอนแรกโอเคครับเพื่อนครับ โกแพะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนครับไปแล้วครับปังแล้วก็ไปครับผมขอบคุณครับ